สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ปอยทำงานอยู่ที่บ้านตลอดเลยนะคะ ก็เลยพยายามเปลี่ยนโทนของมุมทำงานบ่อยๆค่ะ จะได้ไม่รู้สึกเบื่อนะคะ ช่วงนี้ปอยจะจัดมุมทำงานให้อยู่ในโทนสีเหลืองแล้วก็สีส้มค่ะ ให้ความรู้สึกสดใสแล้วก็อบอุ่นนะคะ ปอยเปลี่ยนผ้าตกแต่งผนังให้เป็นลายหน้าต่างอันนี้ค่ะ จะได้รู้สึกเหมือนเปลี่ยนวิวไปด้วยนะคะ ผ้าลายนี้สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเดเบสอีเกียนะคะ ปอยเปลี่ยนผ้าปูให้เป็นลายสกอตสีเหลืองอมส้มค่ะ สีนี้ดูสดใสดีนะคะ ที่ด้านบนเดเบสก็วางเป็นหมอนลายมาริเมโกะเอาไว้ค่ะ ปลอกหมอนอันนี้ปอยตัดเย็บเองนะคะ ซื้อผ้ามาริเมโกะมาจากช็อปค่ะ ลายนี้สวยดีนะคะ แล้วก็ทางซ้ายจะเป็นตุ๊กตาไรอันค่ะ ทำท่ากำลังนอนอยู่น่ารักดีนะคะ ส่วนที่ด้านขวาจะเป็นตุ๊กตามิฟฟี่ใส่ชุดสีเหลืองค่ะ ทีนี้มาดูที่ส่วนของโต๊ะทำงานกันบ้างนะคะ ตัวโต๊ะทำงานแล้วก็เก้าอี้ก็เป็นเซตเดิมค่ะ เป็นโต๊ะอิเกียแล้วก็เก้าอี้สีขาวตัวนี้นะคะ ตอนนี้ใช้เบาะรองนั่งเป็นอันนี้ค่ะ เป็นรูปขนมปังนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ซื้อที่ร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะ แล้วก็ที่ด้านบนโต๊ะก็จัดให้เป็นโทนสีเหลืองค่ะ เริ่มที่ทางซ้ายก่อนนะคะ ทางซ้ายอันนี้จะเป็นนาฬิการูปบ้านนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นแจกันใส่ดอกทิวลิปค่ะ ดอกทิวลิปก็อยู่ในโทนสีเหลืองนะคะ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นกระจกค่ะ เป็นกระจกไม้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธค่ะ เป็นรูปเป็ดแซลลี่นะคะ อันนี้ปอยซื้อมาจากเกาหลีค่ะ แล้วก็ทางขวาอันนี้จะเป็นชั้นวางโน้ตบุ๊กนะคะ อันนี้ปอยใช้วาง MacBook ได้พอดีเลยค่ะ อันนี้เป็นคอมที่ปอยใช้ในการทำงานเป็นหลักนะคะ ทางขวาอันนี้จะเป็นโคมไฟค่ะ เป็นลายสก๊อตสีเหลืองน่ารักดีนะคะ แล้วก็ที่ด้านล่างของชั้น อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดของ iPad ค่ะ เป็น Logitech เค สี่แปดศูนย์ นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเมาส์ของ MacBook ค่ะ เป็น Magic Mouse นะคะ อันนี้จะวาง iPad เอาไว้ค่ะ iPad ที่ปอยใช้จะเป็น iPad Air สาม อันนี้นะคะ ใส่เคสสีเหลืองค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋า iPad นะคะ เป็นรูปเป็ดสีเหลือง เข้ากับลำโพงเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเมาส์สำหรับ iPad นะคะ เป็นเมาส์ Logitech Pebble เอ็ม สามห้าศูนย์ ค่ะ ค่ะ บนโต๊ะก็จะมีประมาณนี้นะคะ ที่ด้านข้างโต๊ะก็จะเป็นต้นไทรใบสักปลอมเหมือนเดิมค่ะ ด้านขวาจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ช่วงนี้ปอยเปลี่ยนโทนสีของม่านให้เป็นโทนสีเหลืองค่ะ แล้วก็ที่บานตู้ปอยก็ติดโปสการ์ดเอาไว้นะคะ เป็นโปสการ์ดลายมาริเมโกะค่ะ ส่วนตรงกลางห้องก็ปูเป็นพรมลายดอกเดซี่ไว้นะคะ พรมอันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับมุมทำงานของปอยในช่วงนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ